เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในด่านวอร์ดวุ่นวายนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น patch ใหม่แล้วนะครับผมมากับแม่อีกานะครับซึ่งไอ้ patch นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน เป็น patch ของ killer จริงๆเลยเอ้ยกระตุกมันเป็น patch ของ killer จริงๆเลยนะครับผมก็คือมันค่อนข้างที่จะทำให้ killer ได้เปรียบขึ้นสูงขึ้นมากเลยนะครับแต่ก็สนุกดีนะผมว่ามันมีความแบบว่าทำให้เราต้องใช้วิธีในการจุกยากมากขึ้นนะครับผม นี่อีกาว่ะ อีกาตัวใหญ่กาเบาหรือเปล่าอุ้ย ล้มไวแล้ว ตอนนี้ยังเหลือ5เครื่องอยู่นะครับผมอันนี้เรารู้สึกได้เลยนะผมรู้สึกได้เลยว่ามันปั่นช้าลงนะฮะ มีเพื่อนมาช่วยปั่นด้วยแบบนี้เสร็จไวแน่นอน เอาว่าแขวนลงเสาขาวด้วยนะ 9% นี่เยอะอยู่นะ มาละแม่มาละ การแกะอีกานี่มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับถ้าโดนไล่แบบว่า อีกาตึงๆเนี่ยคือ เราจะโดดหน้าต่างไม่ได้นะถ้าเราแกะอีกาอยู่นะครับแต่ถ้าเราไม่แกะเราก็มีโอกาสที่จะโดนตัวที่2ทำให้เราเจ็บนะฮะ อะไรนะหนู อะไรอะเปล่าโอ้โหฮิตบ็อกกว้างมาก เนี่ยผมต้องโดดอย่างเงี้ยผมโดดหน้าต่างไม่ได้ครับต้องแกะให้เสร็จก่อน อุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้จังหวะเฉียดฉิว เฉียดฉิวฉุยฉายเพื่อน โดดหน้าต่างไป1สเต็ป อุ้ยไม่ทัน <laughs> เกือบไปแล้ว โดดหลอกมาหนึ่งที ดูไม่ทันละสิ เนียนไปสเต็ปนินจา เอางงอีกแล้วจังหวะนี้อีกางง แล้วยังไงเพื่อน อุ้ยติดตัวเราทุกคนเอ้ยบาลัดขึ้นมาเนี่ยอุ้ยไวจัด โอ้โห นี่เพื่อนเราใส่กัดไม้เพื่อน และผมฉีกยาวมา โอ้โหยิงแม่นจังวะ บล็อกกว้างเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่อีกานะไม่เป็นไร มันไม่ได้เจ็บเลยเนาะ แล้วผมวิ่งยาวไง นี่ <laughs> อีกาตัวนี้แพ้กัดไม้มาทุกคน โอ้โดนอีกแล้ว เมื่อกี้เฉียวแค่ปลายๆเองนะ โดนเฉยเลย หลอก อ้าว หายเลย ปั่นไฟกันดีกว่าฮะ เหมือนเขาจะไปจุดโทเทมแล้วเรียบร้อยนะครับผมโทเทมไฟของเขานะ พวกนี้ผมว่าดีมากเลยนะคือมันช้าจริงนะทุกคน คือรู้สึกได้เลยนะนั่งปั่นเฉยๆก็รู้สึกได้เลยอะ คือตามปกติตามอัปเดต patch เนี่ยคือเนี่ยรู้สึกว่าปั่นช้านิดนึงอยู่แล้วนะแต่ก็อันนี้นี่คือแบบโคตรชัดนะครับผม <laughs> ถ้าเอาพวกทานาอะไรมา combo นี่ผมว่าช้ามากๆนะต้องลองทำบ้างแหละเย้โบยแต่ข้อเสียของมันก็มีครับถ้าแกะโทเทมก็เรียบร้อย อุ้ยกว่าจะเสร็จกว่าจะเสร็จ อู้กว่าจะเสร็จ <laughs> โคตรนานเลยเอาว่ะฐานิกา คราวนี้ไม่โดนว่ะ ต้องเห็นแล้วมั้งเพื่อนโอ้ไม่ไล่อีกแล้วเราปั่นซ้ำให้เพื่อนดีกว่าแบบนี้ ถ้าเขาไม่ไล่เราก็เป็นตัวปั่นไปเลย น่า โอ้ไม่ไล่อีกแล้ว ผมโดนผีจู้กะโหล ไม่ยัดด้วยว่ะ แล้วผมฉีกเลยปล่อยอีกาแบบนี้ <laughs> โอ้โหโทษ เอ้า มาแล้วว่ะ มาเลยเพื่อน อ๋อ ปั่นช้าจริงๆฮะโทเทมอยู่ไหนไม่รู้นะอันนั้นนะ <laughs> อย่าไปแกะแล้วเกินไม่ไหวแล้ว อุ้ยเฉียวสลังไปนิดนึงฮะแหมเสียวาบเลยมันช้าจริงว่ะอันนี้ perk สีม่วงหรือเปล่าเนี่ยสีม่วงแน่เลยอันนี้แค่ stack เดียวนะครับผมปั่นช้านะถ้า2 stack ถ้าจะไม่ผิดน่าจะฮิวช้ามั้ง โอเค เครื่องสุดท้ายครับเขาจะไปเช็คเครื่องนะผมอ้อมไปช่วยเพื่อนดีกว่า นี่ตามแผนไปเพื่อนโอเคเขาจะไม่กลับมานะครับมันจะไปเช็คเครื่องยาวด้วยเพราะเครื่องมันสุดท้ายแล้วมาเนี่ยหนุ่มฉันเป็นพ่อของนายเองดูสิหน้าเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปซ้ำเครื่องนั้นให้เพื่อนนะฮะ บนบ้านใหญ่เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะเครื่องนี้ได้เยอะกว่าแล้วเครื่องนี้ก่อน เสาขาวอยู่ใกล้ๆด้วยโอ้โหเรื่องเกิน อะไรอะไรอะไร <laughs> อ่ะสวยโอ้โหเดวิดคิงทำงานไวเกิน เหมือนเขาจะห่วงเครื่องแล้วว่ะถ้ามีคนล้มเพิ่มนี่เครื่องนี้ไม่เสร็จแน่นอนครับโอ้โหปั่นช้าด้วย แย่เลย ยากเลยว่ะเกมนี้ มาดิเพื่อน ตามมา come on man ตามอย่างนั้นแหละ มาตามไป จิ นี่ดีหนึ่งทีโอ้ ไปอีกแล้ว แย่แล้วครับแบบนี้เครื่องไม่เสร็จชัวร์ โอ้ยปั่นแตกด้วย หมดแล้วเมื่อกี้เครื่องนี้จาก560ผมต้องหาเครื่องใหม่แล้วทุกคน ตัวนี้มีเครื่องมั้ยเนี่ย อ่ะสวยเราปั่นเครื่องนี้ดีกว่านะครับ ที่จริงอ่ะควรจะแบ่งเป็นบ้านใหญ่นะ เพราะว่าเขาจะเสียเวลานะเขาต้องขึ้นไปบนบ้านอีกไหนเขาจะมาตรงนี้มันไกลมากเลย เอาเครื่องนี้แหละน่าจะได้ปั่นฟรีแล้วถ้าเขามาผมก็เนียนๆเอาโอ้เพื่อน ทำไมมันนานจังวะ กว่าจะเสร็จ <laughs> เออสวยเพื่อน ไม่รู้เพื่อนอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดสายกลางดีกว่ามาแล้ววะไม่ทันเพื่อนไวเกิน อ้าวสวยมานี่เพื่อนจิกเราไปเลย พี่จัดการเองน้องเอ้ยโอ้ไม่มาทุกคน โอ้โห ไม่ทัน กลับไปอุ้มมาทุกคน โอ้ยเนียนกริปเนียนกริปยังไม่เห็นนะตัวนี้มีหญ้านะไม่งั้นนะแฉบๆแล้ว จะยิงเหรอ ยิงจนช่วยนะ เออบอกอะไรเพื่อนบอลโลไทม์บอลโลไทม์ อุดด้วยหน่อย โอ้เพื่อนมันจะแซงไม่อุดด้วยเลย ไม่ได้ครับไม่แซง ไม่ อ๋อไม่อดเร็วจังวะ แทงหลังโชว์เพื่อนมีหรือเปล่า อ่ะเรียบร้อย <laughs> เอ้ยแทงหลังวะโอ้ยเปิ๊กอะไรมีเลย บาลานซ์ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ